ไปดูงานบุญเดือน10ที่นครศรีธรรมราชนี่ครับคุณผู้ชมครับมีเครื่องเล่นที่คนเข้าไปเล่นกันมากมายนะครับปรากฏว่าเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเหวี่ยงแบบนี้ครับ คนที่ไปเล่นอยู่หลุดออกมาครับ เนี่ยครับเป็นคลิปจังหวะเหตุการณ์สุดหวาดเสียวนะครับเกิดขึ้นภายในงานบุญเดือน10ทุ่งท่าลาดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับนาทีที่เครื่องเล่นเหวี่ยงคนแล้วก็ตกลงมาแบบนี้ครับ ท่ามกลางความตกใจของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่ยืนเชียร์และให้กำลังใจอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากนะครับเครื่องเล่นเนี่ยเริ่มเล่นไปได้ไม่ถึง15วินาทีเลยครับจังหวะที่กำลังเหวี่ยงแรงๆนั่นแหละครับ ก็มีการสะบัดทำให้1คนตกลงมาจากเก้าอี้และร่วงลงมากระแทกกับขอบพื้นเครื่องเล่นอย่างจัง โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์ในโลกออนไลน์นะครับ อาการของผู้บาดเจ็บล่าสุดครับแม่ของผู้บาดเจ็บนั้นบอกว่ามีบาดแผลที่ขาเย็บไปหลายเข็มแล้วก็มีรอยฟกช้ำตามขาด้วยส่วนสาเหตุเจ้าของเครื่องเล่นอ้างว่าตัวล็อกไม่ทำงานครับแล้วก็ทำให้หลุดลงมาส่วนสาเหตุที่แท้จริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะครับ